ผมเป็นคนสนุกกับฟุตบอลมากกว่าพี่ ทุกๆทุกๆครั้งที่ได้เจอน้องๆที่มาฝึกก็ตามเนี่ยหรือเจอเช็คเจอเจมาใหม่ก็ตามเนี่ย
อืม
ผมรู้สึกสนุกในการสร้างคนคนหนึ่งให้มันประสบความสำเร็จให้ได้มากที่สุด อย่างผมเคยผ่านเจมา ผมก็จะรู้แล้วว่าเจเนี่ยเราเคยสร้างมาจนได้ value ประมาณนี้ คนต่อไปผมคือเช็ค ผมก็จะ challenge ในตัวเองว่าเช็คจะต้องได้ value ที่มันมากขึ้นไปกว่าเจ มันคือความท้าทายของตัวผมเองนะพี่ แล้วมันคือความสนุกในทุกๆวันที่ผมยังอยู่ตรงนี้
อือฮึ ความ value ที่คุณพูดถึงนอกจาก
คือทั้ง value ทั้ง
คุณภาพฝีเท้าในสนาม
คุณภาพฝีเท้าในสนามเงินเดือน
เงินเดือนค่าตัว
ค่าตัวค่าสปอนเซอร์ ค่านู่นค่านี่ทุกอย่างมันจะผนวกด้วยกันได้พี่
ครับ อ่าฮะนั่นก็คือความสำเร็จจากเจที่ ไปด้วยค่าตัว
ที่เคยเห็นมาแล้ว
50 ล้านสมมุตินะฮะโดยประมาณเราเอาเรื่องสมมุติแล้วกัน
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
ค่าตัว50 ล้าน
อ่าฮะ
เงินเดือน 6-7 แสน
อ่าอ่า
คุณสามารถที่จะทำให้เขาขายออกไปได้ในราคา150
อืม
ล้าน
อ่าอ่า
เงินเดือนเพิ่มเป็นล้านกว่า
ก็อะไรอย่างนั้น
เช็ควันนี้ก็เหมือนกันสมมุติว่าค่าตัวสมมุตินะฮะ
อือ อืม
เขาไม่เปิดเผยสมมุติว่าประมาณสัก
อืม
ค่าตัวอยู่ที่50 ล้านตอนนี้นะ
อ่าฮะ
แล้วก็เงินเดือนสัก 4-5 แสน
อ่าฮะ
คุณก็จะต้องอัพขึ้นไปในวันหนึ่งก่อนหมดสัญญา5
ในวันหนึ่ง
ปีไม่ว่าจะขายต่อหรือว่าอยู่ที่นั่น
ใช่ ก็ต้องทำให้ได้
ถูกต้องไหม
อ่าฮะ
นี่คือ
เป้าหมาย
passion ของคุณเป้าหมายของคุณนะฮะ
passion ของผม